สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกันอีกแล้วค่ะกับช่อง AEY Auto Import นะคะ วันนี้เรามาส่งมอบรถนะคะ Vellfire ZG Edition สุดหล่อนะคะ ให้กับคุณเจมส์นะคะค่ะคุณเจมส์เราอยู่ที่ไหนคะตอนนี้
ครับ อยู่ที่ประชาอุทิศครับ วัดทุ่งครุครับ
อ๋อประชาอุทิศทุ่งคุ
ครับ
แถวพระประแดงใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าฮะค่ะ ก็อันนี้นะคะก็จะเป็นอ่าอ่าเป็นตัว Vellfire ซึ่งเอกเคยบอกมาตลอดนะคะว่าสำหรับรถตู้นะคะก็จะมีทั้ง Alphard แล้วก็ Vellfire นะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย Vellfire เนี่ยมันจะออกสไตล์แบบแนวแนวนะคะออกสไตล์แบบเท่ๆเหมือนคุณเจมส์เลยนะคะ
สปอร์ต <chuckles>
คุณเจมส์ทำไมถึงตัดสินใจเลือกเป็น Vellfire คะ
อ๋อ ชอบครับ ชอบ Vellfire อยู่แล้วครับ
อ๋อค่ะค่ะชอบเวล
มันดูสปอร์ตดีครับ
ใช่ไหมคะมันก็จะดูสปอร์ตนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับตัว Vellfire เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยอย่างที่เอกเคยเล่าเรื่องประวัติของตัวรถ Alphard หรือว่า Vellfire ไปนะคะก็คือตัว
ครับ
Alphard เนี่ยมันเข้ามาในบ้านเราเนี่ยเกือบเกือบสามสิบปีแล้วนะคะในช่วงช่วงรุ่นแรกเนี่ยมันจะใช้ชื่อว่าแกรนเวีย
ครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยก็คือเมื่อก่อนเนี่ยช่วงแรกๆจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่ามีคนขับรถนะคะแล้วก็ทีนี้หลายๆคนเนี่ยคือพอเราหลายๆคนพอเห็นรถมันแบบเออเฮ้ยมันใช้ดีนะรถมันไม่จุกจิกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำให้มีการว่าอยากจะขับเองด้วยอะไรด้วยนะคะอันนี้ญี่ปุ่นเขาก็เลยเล็งเห็นนะคะเขาก็เลยสร้างรถตู้นะคะแยกออกมาเป็น
ครับผม ครับ
Vellfire ซึ่งภายในเหมือนกันหมดนะคะต่างกันแค่ไฟหน้าและไฟท้ายกับ
ครับ
Alphard
ครับ
สร้างขึ้นมาเพื่อเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถตู้ในสไตล์แบบออกแนวๆนะคะออกสไตล์แบบเท่ๆนะคะเมื่อปี
ครับผม
สองพันสอง ค่ะสำหรับตัว Vellfire
อ๋อ ครับ ๆ
นะคะรอค่ะรอนะคะเหมาะกับคนรอแบบคุณเจมส์เล
<chuckles> เออ ขอบคุณครับ
ย
ขอบคุณครับ <chuckles>
<laughs> คุณเจมส์นี่ก็ มีคนแนะนำให้ใช่ไหมคะน้องนิ้งโหน่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ <chuckles>
นะคะขอบคุณน้องนิ้งโหน่งมากนะคะแนะ
ขอบคุณครับ <chuckles>
ขอบคุณมากนะคะแนะนำลูกค้าให้กับทางเรามานะคะ
ครับ
ก็เป็นยังไงบ้างแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณเจมส์ก็บอกว่าแฟนก็ได้ดูไลฟ์อยู่ประจำอ๋อชอบดูพี่เอไลฟ์พี่พูดเก่งหรือพูดมากคะ
เขาชอบดูพี่เอ๋ไลครับเขาพูดเก่งครับ <chuckles> <laughs>
มันคนละความหมายนะ
เหมือนกันครับ เหมือนกันครับ
ค่ะนะคะก็คุณเจมส์นี่ก็เก่งนะก็คือเมื่อกี้ก็นั่งคุยกับคุณเจมส์ก็บอกว่าคุณเจมส์นี่ก็เอ่อเริ่มต้นคือด้วยเอ่อจริงๆทุกวันนี้คุณเจมส์ทำเกี่ยวกับเอ่อ
ส่งเสื้อผ้า ข ส่งประตูน้ำครับ
เสื้อผ้านะคะอยู่ประตูน้ำนะคะแล้วก็จะเห็นบอกว่าเริ่มต้นเนี่ยสองคนกับแฟนเลยขายของที่
ครับ ตามตลาดนัด อะไรอย่างเงี้ยครับ
ตามตลาดนัดเลยนะคะคือบอกเลยนะคะว่าความจนเนี่ยมันกลัวนะคะกลัวความขยันค่ะ
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหม
ต้องมุ่งมั่นครับ <chuckles>
ค่ะต้องมุ่งมั่นนะคะก็คือขยันยังไงคุณไม่อดตายแน่นอนนะคะพยายามนะคะ
ใช่ครับ
ก็อย่างที่พูดหลายๆครั้งนะคะที่เอพาทุกๆท่านมาเจอกับลูกค้าของเอนะคะหลายคนที่บอกโอ้โหคนนี้รวยนะคะคนนั้นขับรถหรูนะคะเออทำไมรวยจังโชคดีนะเกิดมารวยจริงๆแล้วเอบอกก่อนนะคะว่าหลายหลายคนเอาสัก
ใช่พี่
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอ ซ็นต์ ลูกค้าของเราสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองจริงๆใช่เขาไม่เห็นเราตอนลำบาก
เขาไม่เห็นตอนทำงานไงครับ <chuckles> ใช่ครับ
นะเขาไม่เห็นเราตอนลำบากเขามาเห็นเราตอนที่มีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอย่าอิจฉาค่ะนะคะใช้ เขาเรียกว่าตัวอย่างนะคะเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะสร้างความ
ใช่ครับ
พยายามนะคะเขาเรียกว่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเราเอง
ใช่ครับ
เนาะแล้วสักวันหนึ่งคุณต้องมีแบบนี้บอกแล้วนะคะว่าความจนกลัวอะไรคะ
คงความขยันครับ อดทนอย่างเดียวครับ
ค่ะค่ะขยันซื่อสัตย์อดทนอดออมค่ะแล้วจะต้องมีแบบคุณเจมส์เลยนะคะ
ครับผม <chuckles> ใช่ครับ <chuckles>
ค่ะเป็นไงคะแคมเปญดีไหมคะคุณเจมส์
ดีครับ
ค่ะช่วงนี้นะคะสำหรับตอนนี้นะคะก็สำหรับเดือนนี้แค่นั้นนะคะเพราะว่า เดือนหน้าเอยังไม่รู้จริงๆว่าเอจะสามารถทำแคมเปญแบบนี้ได้ไหมนะคะเพราะว่าในเรื่องของค่าเงินวันนี้ค่าเงินคือคุณเจมส์ทราบไหมว่าต่อก่อนหน้านี้ช่วงประมาณสักสองเดือนกว่าที่แล้วที่เราขายขายกันน่ะตอนนั้นค่าเงินอยู่ประมาณ ยี่สิบแปดจุดห้า
อ๋อ ครับ ๆ ๆ
วันนี้มันทะลุขึ้นไป สามสิบจุด จุดศูนย์สามจุดสาม แล้วนะคะวันนี้
ขึ้นมาอีก แสนหนึ่ง ใช่ไหมครับ?
ใช่ขึ้นมาอีกประมาณแสนแสนนิดๆแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้เรายังมีรถล็อตที่เราเอ่อคือเรายืนยันค่าเงินกับพันธมิตรไว้นะคะทางญี่ปุ่นว่าเอ่อขอราคานี้แล้วก็จัดแคมเปญคือแถมประกันภัยนะคะพร้อมด้วยชุดแต่งหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ
ครับ ๆ ๆ ครับ ครับ <chuckles>
ค่ะเป็นชุดแต่งโมเดลริซ่ารอบคันนะคะ
ครับ
ค่ะค่ะก็ท่านใดสนใจนะคะบอกก่อนค่ะรีบทักทายกันเข้ามานะคะวันนี้ท่านจองหนึ่งนอกจากได้แคมเปญดีแล้วเรามีรถพร้อมรับได้เลยด้วยค่ะไม่ต้องรอค่ะ รอไหม
หล่อครับ
<laughs> อ๋อถ้าคันนี้รอนิดนึงแต่ก็อยู่ในดีล
<chuckles> ใช่ครับ
หาค่ะนะคะก็เอาละค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตคุณเจมส์นะคะให้ ยินดีต้อนรับแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตคุณเจมส์ให้เพื่อนๆได้ชมรถ Vellfire รอๆคันนี้นะคะค่ะและแต่งรอเดี๋ยวขออนุญาตยินดีต้อนรับอ่าเราไม่กลางให้ทางนี้แหละค่ะ
ได้ครับๆ ยินดีครับ ยินดีครับ โอเคครับ <chuckles>
<laughs> ค่ะยืนข้างหลังค่ะ ค่ะคุณเจมส์คะยืนข้างรถเลยนะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะคุณเจมส์นะคะและครอบครัวเข้าสู่ครอบครัว
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
AEY Auto Import นะคะขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัวเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดรับเงินรับทองกลับมาเต็มคันรถเล
ยินดีครับขอบคุณครับ ครับ โอ้โฮ ขอบคุณครับ
ย
สาธุครับ
เฮงเฮงรวยรวยยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ สาธุครับสาธุครับ
ขอบคุณค่ะค่ะนะคะ
ครับขอบคุณครับ
เอาละค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตให้ฝ่ายขายนะคะ
ครับ
พาชมรถเพราะว่าถ้า Vellfire เนี่ยเอาตรงๆนะพี่เอ๋ชอบไฟท้าย
ครับ ๆใช่
ไฟท้ายมันหล่อสีขาวมาชมกันค่ะ
เหมือนเหมือนพวกไฮบริดอะ
ใช่ใช่ข้างหน้าก็หล่อค่ะ ค่ะจะเป็นไฟสองชั้นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ เอาละค่ะคุณท็อปพาเลย
ครับผมผมท็อปฝ่ายขายนะครับผม อันนี้ครับเป็น Vellfire ตัว ZG นะครับผมเป็นตัว สองพันยี่สิบ เลยครับ เป็นท็อปละท็อปเบนซินครับผม ลองชมได้เลยครับภาภายนอกจะออกสปอร์ตครับผม
ดาวเริ่มต้นเท่าไหร่คะ
ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนครับผม
ค่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณปัดเศษเนาะ
ใช่ครับผม
เจ็ดแสนนะคะ ค่ะ แล้วก็ผ่อนได้นานสูงสุดเท่าไหร่คะคุณท็อป
ผ่อนนานสูงสุด เจ็ดสิบสอง งวดครับ
เจ็ดสิบสอง งวด หรือถ้าจัดเป็นบอลลูนก็ผ่อนได้นานถึง เก้าสิบหก เดือนเลยนะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
ล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ แล้วก็นี่ครับ
เนี่ยค่ะชุดแต่งสเกิร์ตด้วยนะคะ
ข้างนอกก็จะเป็นชุดแต่งรอบคันครับโมเดลิต้ารอบคันเลยครับผม ภายในก็จะเป็นเหมือน Alphard เลยครับผม ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำครับผม ปรับไฟฟ้าครับผม
ค่ะ คืออันนี้นะคะ ถ้าสำหรับ Vellfire นะคะ รุ่น แซด จี ก็คือรุ่นท็อปเบนซินนะคะ และถ้าเป็น Alphard เราจะเรียกกันว่ารุ่น เอส ซี เป็นเรียกเรียกย่อนะคะ เพราะว่าถ้าเรียกชื่อจริงเนี่ยก็คือ Alphard จะเป็น เอส ซี Package นะคะ ส่วนถ้าเป็น Vellfire เราจะเรียกชื่อเต็มกันว่า Vellfire ZG Edition นะคะ แต่ว่าเราเรียกกันสั้นๆว่า Vellfire ZG ค่ะ สุดหล่อนะคะ คันนี้ก็เหมาะสำหรับแนวแนวนะคะ เป็นตัว สองพันยี่สิบ ซึ่งก็จะมีจอตัวนี้มานะคะ
จากญี่ปุ่นเลยครับผม
ค่ะค่ะ
จอแท้เลยครับ
ซึ่งจะเล่นพวก Apple CarPlay ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้
ใช่ครับผม
ค่ะ เอาละค่ะ คุณท็อปพาชมต่อค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ กระจกนะคะ ที่ใหญ่มากขึ้นกว่าตัว หนึ่งเก้า นิดนึงค่ะ คือจะได้เลนเต็มอะค่ะ ถ้า หนึ่งเก้า จะได้เลนไม่เต็มนะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวจอหน้ากับทีวีหลังยังไม่สามารถลิงก์ถึงกันได้ ต้องแยกกันทำงานเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ก็จะสะดวกอีกแบบหนึ่งครับ ก็คือไม่ต้องทำงานร่วมกันก็คือทำงานแยกเลย อย่างเช่นคือทีวีจอหลังจอกลางก็ดูหนังไปอะไรเงี้ยครับผม จอหน้าก็เปิด Apple CarPlay เปิด map ไปได้
พาชมด้านหลังค่ะ ไฟท้ายแล้วก็สปอยเลอร์ด้วย
นี่ครับ สปอยเลอร์หลังครับผม มีท่อคู่ครับผม แล้วก็ไฟท้าย ไฟท้าย Vellfire มันจะเป็นสีแบบเป็นรมดำอะครับ เป็นคนละสีกับ Alphard นะครับ แล้วก็ข้างในครับ ด้านหลังกว้างขวางมากครับ เก็บสัมภาระได้ง่าย
ไม่ร้อน
สะดวกครับ แล้วก็สามารถพับเบาะขึ้น
เอาแอร์
เอาเบาะลงมานั่งได้อีกสามที่นั่งครับ
เอาแอร์อ่าฮะสอนวิธีพับเบาะใช่ไหม
ครับผม
อันนี้มีสินแสมาดูให้ด้วยป่ะคะ
ดูเอง
แค่เป็น
ครับ
ตั้งศาลพระภูมิ ได้ไหม อ๋อ เป็นหมอ
กว้างขวางมากเลยครับผม
ดูให้พี่ได้ไหม
สะดวกสบายเจ็ดที่นั่งครับ
จริงเหรอ
เอาสิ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 จริงเหรอเป็นเป็นหมอดูรับดูดวงเงี้ยเหรอหรือว่าอ๋อปกติก็รับดูดวงด้วย แล้วนี่มีคิวไหมมีคิวดูเคยดูให้กันไหมอ่างั้นดูให้พี่ด้วย
ได้
โอเค
ต้องดูในห้องครับพี่
<laughs> ได้ได้อยากดูไม่เคยดูมานานละ
ให้เรา
ไปเอาปะเราไปไลฟ์กันให้เสร็จก่อน เอาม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 านะคะ ค่ะ คุณท็อปคะเบอร์โทรศัพท์เราเบอร์อะไรคะโชว์รูมค่ะ
ศูนย์สองห้าแปด เจ็ดสี่หกหกหกครับผม
ค่ะและเบอร์มือถือคะ
ศูนย์แปด หก ศูนย์ศูนย์แปดหกหกหกแปด หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับ
ค่ะนะคะโชว์รูมของเรานะคะอยู่ที่รามอินทรากมสิบสี่ใกล้แยกมีนบุรีนะคะงั้นบอกสโลแกนบริษัทหน่อยค่ะคุณท็อป
โลแกน
เอ๊ะอย่างนี้เซลล์คนนี้ต้องโดนอีกแล้วนะคะ ไม่รู้จักท่องเพราะช่วงนี้ต่อไปเราจะให้เซลล์เราบอกทุกครั้งนะคะเพื่อนๆลองบอกหน่อยค่ะว่าถ้าเกิดว่าเซลล์คนไหนนะคะของเอเนี่ยบอกจำเบอร์โทรไม่ได้หรือสโลแกนบริษัทไม่ได้ทำโทษยังไงดีโพสต์เข้ามาเลยนะคะเดี๋ยวจะจัดการให้ค่ะคนนี้ <laughs> เอาละค่ะนี่นะคะก็จะเป็นหมอนนะคะที่บอกว่าเป็นหมอนอ่าใบเดียวในโลกนะคะที่ทำให้ลูกค้าน่ารักไหม
ฮะ โอ้โหครับครับ
ตกใจไหมมีสาวสวยยืนข้าง
โอ้โห <laughs>
<laughs> นะคะช่วยรบกวนบอกสโลแกนบริษัทให้ให้พี่เอ็ดนิดนึงค่ะให้น้องให้น้องเจมบอกนิดนึง
อ๋อเต็มที่ให้บริการประสานความความตั้งใจประทับใจ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ห่วงใยคุณภาพเพื่อมิตรภาพ ที่ดีตลอดไปยินดีต้อนรับครอบครัว AEY Auto Import ครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณนะคะคุณเจมส์ที่วันนี้มาทำให้เราเป็นครอบครัว AEY Auto ที่ใหญ่มากขึ้นนะคะอาพอจะแนะนำบอกต่อเพื่อนๆหลายๆคนที่สนใจรถนำเข้าที่พี่เอ๋จำหน่ายอยู่ได้ไหมเอ่ย
ได้ฮะได้ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะ
ก็ลองแนะนำดูว่าเป็นยังไงกับการบริการครั้งนี้
ได้ครับ เอ่อเดี๋ยวบริการดีมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะติดใครจะออกรถเดี๋ยวผมแนะนำไปที่พี่เอกแล้วกัน
โอเคขอบคุณนะคะ
ครับผมครับ
ยังไงเดี๋ยวเราลากันเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากท่านใดสนใจรถนะคะทักทายกันมาได้ค่ะเอาละค่ะวันนี้เราลากันเท่านี้ก่อนค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ mini heart mini heart นี่ <laughs>